สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ป้าอรก็ได้พักกินข้าวตอนกลางวันแล้วนะคะ นี่นะคะ กับข้าวพ่อแม่พี่น้องหนึ่งปลาค่ะหนึ่งปลาปลาเบิ่งหัวปลาพ่อแม่พี่น้อง หัวปลาอย่างน้อนี่น้อโอ้คล้ายๆกับปลาขาวปลาจีนเด้อค่ะเด้อน้องแหม่มซื้อซื้อมาให้ย่าพาค่ะพ่อแม่พี่น้องหนึ่งปลามีบวบนึ่งด้วยนะคะ บวบนึ่งค่ะ แล้วก็มีมกหน่อไม้ด้วยค่ะเด้อมกหน่อไม้ลูกโดดค่ะ ลูกโดด ก็มีผักหลายอย่างค่ะผักหลายอย่าง มาค่ะทุกคนมากินข้าวเที่ยงนำป้าอรเด้อค่ะเด้อเนี่ยก็ข้าวเหนียวค่ะมาค่ะทุกคนมากินข้าวกับป้านะคะนึ่งปลานะคะนึ่งปลา โอ้ยแจ่วอยู่นู่นย่าพาเอาแจ่วให้ป้าออนอยู่ในรถลืมแจ่วลืมแจ่วบองพ่อแม่พี่น้องเลยนี่ค่ะ หมกหน่อไม้ค่ะ หมกหน่อไม้วันนี้ย่าพาก็ยังไม่หิวข้าวนะคะป้าออนก็มากินคนเดียวนะคะ วันนี้นะคะ มาค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันย่าพาก็นั่งจักตอกอยู่ข้างล่างนะคะ รอรอป้าออนนะคะ พักผ่อนในตัวนะคะ นั่งจักตอกหนึ่งปลาหนึ่งปลาจีนพ่อแม่พี่น้องแจ่วค่ะแจ่วแซ่บแซ่บหมักถั่วก็เป็นหน่วยเลยค่ะมาเด้อ มกหน่อไม้เปิดเป็นตาแซ่บนะมกหน่อไม้ตั้งแต่ผลไม้เนี่ย วุ่นกินค่ะพ่อแม่พี่น้อง มกหน่อไม้แต่มื้อย่าพาอันมกเพิ่นค่ะ ใส่ตู้เย็นไว้อุ่นมาใหม่อีกค่ะ ต้องใส่เบิด เบิดมกนี่แหละค่ะ จ้ำแจ่วค่ะ มะเขือเด้อมะเขือ มะเขือก็เก็บจากสวนยาผ้านะคะ ขาวโบ๊ะเลย มะเขืออ่อน หวานหวานพ่อแม่พี่น้องมะเขืออ่อน มันยามหิวมากกินกับหยังก็แซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถั่วค่ะถั่วฝักยาว อากาศหน่อยเด้อค่ะเด้อ อืม แซ่บดีพ่อแม่พี่น้อง อืม นี่เป็นยอดผักเกษตรค่ะ อืม กินหยังกระแซบค่ะเวลาเฮาหิว เมื่อเช้าป้าออนก็กิน กินกล้วยสองหน่วยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็อยู่ท้องค่ะ กล้วยกับกาแฟด้วยค่ะเด้อเมื่อเช้า กล้วยหอมค่ะ หมกหน่อไม้ค่ะหมกหน่อไม้ นี่ก็นึ่งบวบนึ่งบวบ หวานหวานค่ะ บวบอ่อนค่ะ หนึ่งปลาด้วยค่ะเด้อโอ้ยแซ่บหลาย อืม ขอบคุณนะคะ คุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ป้าอรก็จะกินให้อิ่มแล้วก็จะลงไปเกี่ยวข้าวต่อนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ